อดีตภรรยาบอกกีดกันไม่ให้เจอลูก หนุ่ม ศรรามกังวลข่าวกระทบลูกสาว ฟ้องหรือไม่เป็นเรื่องอนาคต หนุ่ม ศรราม หลังล่าสุดอดีตภรรยา กุ้งพลอยกนิษฐรินทร์ ออกมาบอกว่าเจอกีดกันไม่ให้เจอลูกสาวว่า ตอนนี้ผมทำหน้าที่ของพ่ออย่างดีที่สุด สามารถติดตามเรื่องของผมได้ ไม่ว่าจะเป็นอินสตาแกรม เฟซบุ๊กต่างๆ ในส่วนที่บอกว่าอะไรก็ตาม ผมไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวที่ถูกให้มา วีจีเริ่มโตแล้วครับ ปีนี้สี่ขวบ ขึ้นอนุบาลสองแล้ว ผมคงต้องขออนุญาตทุกๆคนด้วย อยากจะให้น้องเสพในสิ่งที่ดีๆ เรื่องข่าวผมกังวลอยู่แล้ว ผมเป็นพ่ออยากให้เขาได้ดูในสิ่งที่เขาควรจะดูดีกว่า ผมก็ไม่โต้กลับเรื่องข่าวมานานแล้ว ถามว่าจะมีวิธีการจัดการยังไงถ้าอีกฝ่ายไม่หยุด หนุ่มได้ตอบว่าก็ต้องจัดการตรงนี้ก่อน ให้หยุดถามก่อน แล้วเขาก็ออกมามีช่องทางของตัวเอง หนุ่มได้ตอบว่าอย่างที่บอกไปว่าผมก็คงต้องขออนุญาต ถามว่าจะไปจบที่ศาลอย่างที่เขาบอก หนุ่มได้ตอบว่าแสดงว่าไม่ฟังคำตอบผมเลยเนอะ ผมว่าความจริงก็คือความจริง สิ่งที่มันเป็นตัวผม มันคือความเป็นจริงในชีวิต อัพอินสตาแกรมลงไปหน้าตาก็ไม่ได้แต่ง บางทีไปส่งลูกไปทำอะไร ก็เห็นอยู่แล้วว่าอยู่กินกันยังไง ทานข้าวทำอะไรยังไง ถามต่ออีกว่าข่าวที่ออกมามันกระทบกับตัวเราเยอะไหม หนุ่มได้ตอบว่าต้องขออนุญาตพูดว่ามันกระทบกับวีจีครับ สิ่งที่อยู่ในสื่อเราให้ลูกเปิดดูในตอนนี้หรืออะไรยังไง หนุ่มได้ตอบว่าพยายามอธิบายในส่วนที่เขาจะถามเรามากกว่าครับ ว่ามันจะเป็นในแง่ไหนครับ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่คุณพ่อที่จะไปพูดถึงคุณแม่ที่ไม่ดีให้ลูกฟัง ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นครับ เชื่อว่าลูกจะเข้าใจเมื่อเขาโตขึ้นครับ ตอนนี้เราต้องทำหน้าที่คุณพ่อให้ดีที่สุดก่อนครับ เราก็ปกป้องตามปกติอย่างที่ทำอยู่ตอนนี้ครับ จะมีการฟ้องร้องไหม ถ้ายังมีการพาดพิงอีก อันนั้นผมไม่ทราบ มันเรื่องในอนาคตครับ ถามว่าเขาสามารถขอเจอลูกอีกได้ไหม หนุ่มได้ตอบว่าเรื่องพวกนี้สามารถพูดคุยได้ส่วนตัวอยู่แล้วครับ ไม่ต้องให้ออกมาทางสื่อ เพราะวันหนึ่งวีจิต้องมารับรู้อะไรที่ไม่ควรต้องรู้ครับ ส่วนลูกสาวตอนนี้ส่งลูกไปเรียนบัลเล่ครับ เขาชอบบัลเล่ ชอบเสียงเพลง เรียนเปียโน ชอบว่ายน้ำ ผมก็ดูในสิ่งที่เขาชอบ ผมก็ดูว่าอะไรที่เขาทำแล้วมีความสุข ถ้าเขาทำด้วยความสุข เราส่งเสริม แต่อันไหนไม่ชอบ เราก็ไม่ไปต่อ แล้วก็เป็นเรื่องประหลาดใจที่ว่าวีจีเรียนได้เกรด สามจุดแปด มาเทียบกับเกรดตัวเอง ดีใจครับ ถามว่าเขาสนใจงานวงการบันเทิงบ้างไหม ยังครับ แต่เขาไปด้วย ชอบไปดูป้าป้าทำงาน แต่ไม่ชอบถ่าย ชอบไปนั่งดูเราทำงาน ถ้าเขาชอบจะส่งเสริมไหม ก็ยังไม่ได้ยินเขาบอกว่าชอบนะ ถ้าเขาชอบก็ยินดี เขาดูเราในทีวีเขาบอกป้าป้าร้องเพลง